สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปคำทำนายคนปีมะเมียนะนักษัตริย์ปีมะเมีย หลังสงกรานต์นะทุกคนอาจจะยังอยากรู้นะว่าดวงจะเปลี่ยนไหม ซึ่งนักษัตริย์ปีมะเมียนะก็จะมีดาวสำคัญสำคัญโยกย้ายกันอยู่ 3-4 ดวงด้วยกันนะซึ่งก็จะมีผลกับชีวิตสำหรับคนปีมะเมียหลังจากนี้เป็นเวลา 1 ปีแล้วก็นับถัดจากนั้นไป สำหรับคนปีมะเมียในปีนี้เรามาดูปฏิทินสงกรานต์กันก่อนนะสงกรานต์ปีนี้จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 14 เมษายนเป็นต้นไป เพราะว่าดาวอาทิตย์นะจะยกย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะในเวลา 16:05 น.ก็จะถือว่าวันนี้เป็นวันมหาสงกรานต์นะแล้วก็เป็นวันเปลี่ยนผ่านนะนักษัตริย์นะจากนี้ไปก็จะเปลี่ยนนักษัตริย์นะเป็นอีกนักษัตริย์หนึ่งนะ สำหรับคนปี มะเมียนะฮะภาพรวมในช่วงตั้งแต่เดือนมีนาปี 66นะจนถึง 2 มิถุนาปี 66นะ ก็มักจะคิดนะถึง เรื่องเงินเงินทองทองนะบางคนก็คิดเรื่องเงินเรื่องทองคิดว่าจะได้เงินคำนวณผลประโยชน์แล้วนะว่าจะได้โชคเท่าไหร่การเงินจะเป็นยังไงนะคำนวณนะหยิบเครื่องคิดเลขมาบวกลบคูณหาร หลังจากนี้ก็ความคิดเพราะว่าดาวประจำตัวนะไปอยู่ในภพลาภะ แต่ถ้าทำอะไรนะจะริเริ่มอะไร นะจะใช้ให้ใครทำงานให้ใช้ตัวเองเป็นหลักเพราะว่าถ้าไปให้คนอื่นทำให้เนี่ยไม่ค่อยดีนะ ทำเองจะดีที่สุดนะควรขยันขันแข็ง ด้วยตัวเองจะดีที่สุดเพราะว่าหลังจากนี้มาอาจจะถูกเพื่อนเอาเปรียบนะ คนที่โยกย้ายนะถิ่นฐานนะไปอยู่ที่อื่นไปอยู่ต่างประเทศนะไปใช้ชีวิตต่างถิ่นเนี่ยนะถ้าเกิดอยู่แล้วไม่รุ่งก็ย้ายที่อยู่นะทำงานที่ไหนไม่รุ่งแล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานเช่นบางคนขายของ นะขายโชห่วยขายร้านนะรู้สึกว่ามันขายไม่ค่อยดีนะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เปลี่ยนยังไงฮะเปลี่ยนให้มันแปลกหูแปลกตาขึ้นย้ายของจากตรงนั้นไปไว้ตรงนี้นะย้ายจากตรงนี้ไปไว้ตรงนั้นนะฮะปรับเปลี่ยนร้านให้มันดูแปลกหูแปลกตา ต้อนรับสงกรานต์นะก็จะทำให้มีโชคดีสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอยู่แล้วนะเกี่ยวข้องกับความตายขายยาขายประกันนะขายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลเนี่ยก็จะได้รับผลดีบางคนไปประมูลสินค้านะฮะไปประมูลของกับรัฐก็จะได้ผลดีนะ ระวังญาติผู้ใหญ่เสียชีวิตนะหรือสุขภาพไม่ดีอันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพท่านให้ดีนะส่วนรายจ่ายจากนี้เนี่ยจะมีรายจ่ายกระทันหันเข้ามาในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมนะของปีนี้จนถึงวันที่ 8 กันยายนฉะนั้นคนปีมะเมียก็ต้องวางแผนในเรื่องการเงินคือเตรียมเงินก้อนเอาไว้นะ หาเงินก้อนเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดมีรายจ่ายขึ้นมาเราจะได้มีจ่ายนะเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรให้ซ่อมให้เสียหรือมีคนมาขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องญาตินะที่มันไม่ได้คาดคิดคาดฝันมาก่อนว่าจะเป็นรายจ่ายนะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเงินก้อนอยู่ในมือมันก็จะไม่ช็อตนะอันนี้คือการวางแผนนะ สำหรับการงานนะตั้งแต่ นะฮะวันที่ 8 เมษายนปีที่แล้วจนถึง 19 เมษายน 66 บางคนได้ตำแหน่งบางคนได้เลื่อนยศบางคนก็ได้ทำงานทำนะเริ่มกิจการเพราะดาวพฤหัสอยู่ในภพการงาน แต่การงานหลังจากนี้มาต้องอดทนอดกลั้นหน่อยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ดาวโทษทุกข์เนี่ยอยู่ในภพนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความอดทนจะทำให้เจริญก้าวหน้าความอดทนจะทำให้ร่ำรวยฉะนั้นเราต้องอดทนนะ อดทนจนถึงวันที่ 17 ตุลา66 ไปถ้าเกิดการงานมันไม่ราบรื่น นะคนที่ทำงานอยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการงานทางแก้ผมก็จะแนะนำให้เอารูปพระนอนนะวัดโพที่ส่วนที่เป็นพระพักนะ ไปขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ไปติดที่ร้านค้านะไปขึ้นหน้าจอมือถือไว้ก็จะช่วยทำให้การงานที่ทำเนี่ยที่มันมีอุปสรรคนะไปเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายนะถูกตั้งกรรมการสอบอะไรพวกนี้มันก็จะราบรื่นนะสำหรับคนปี มะเมียนะฮะคนปีมะเมียหลังจากนี้เนี่ยให้ใจเย็นๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าอีก2ปีหลังจากนี้จะมีโชคใหญ่นะอีก2ปีหลังจากนี้จะมีโชคใหญ่ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอดทนไปก่อนนะอดทนไปก่อนสำหรับในเรื่องการงานนะ ทางแก้คุณก็รู้แล้วว่าการงานก่อนหน้านี้ได้ตำแหน่งแต่หลังจากนี้มาเนี่ย อาจจะต้องอดทนอดกลั้นในงานที่ทำนะเพราะว่ามีอุปสรรคเข้ามาเพื่อนร่วมงานไม่ความร่วมมือเจ้านายไม่ให้ความสำคัญปัดแข้งปัดขาปัดหน้าปัดหลังใช้พระนอนไล่ นะหาพระนอนวัดโพปี 2530 เหรียญพระนอนวัดโพปี 2530 มาคล้อง นะ ข้าดังหลังเป็นภปรนะไปหามาคล้องเสียก็จะแก้ในเรื่องการงานได้หลังจาก 17 ตุลา66 ไปนะ ส่วนพระนะฮะพุทธรูปที่ แนะนำให้ส่งพระในปีนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปเป็นแก้วแบบนี้ แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะส่งทุกปีนะเพราะว่านะตามต่างจังหวัดเนี่ยปู่ย่าตายายเราก็จะมีพระแบบนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพระอะไรใช่ไหมฮะพระแก้วรุ่นนี้เนี่ยปลุกเสกพิธีดีมากเลยนะครับ นะเป็นพระแก้วรุ่น25ศตวรรษนะพิธีเสาห้านะเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกเนี่ยมี108ท่านหรือ108รูปนะซึ่งส่วนใหญ่ก็มรณภาพไปหมดแล้วเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนี่ดังมากนะหลวงพ่อเต๋วัดสามงามนี่ก็ดังนะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะหลวงปู่ทิมวัดช้างให้อันนี้พระเครื่องที่ท่านสร้างเนี่ยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนี่ยแพงมากเลยนะแล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนี่ก็แพงนะฉะนั้นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนี่เป็นพระที่ทรง อสุภกรรมฐานนะฉะนั้นแล้วท่านก็เป็นผู้ที่สมาธิดีมากนะหลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนสุจินโนนี่ก็มีเมตตาธรรมสูงสมาธิเมตตาธรรมสูงฉะนั้นแล้วเนี่ยพระรุ่นนี้นะถ้าได้สรงน้ำพระเป็นสิริมงคลในช่วงสงกรานต์ก็จะเป็นสิริมงคลไปตลอดปีนะอันนี้ก็แนะนำนะถ้าใคร พบเจอพระพุทธรูปองค์นี้ก็ขอพรนะจากพระพุทธรูปองค์นี้ได้ก็ถือว่าเป็นพระที่สีเขียวมรกตเป็นสิริมงคล เป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะเป็นสีแห่งโชคลาภเป็นสีแห่งความร่มเย็นเป็นสุขนะก็ลองไปดูนะบ้านใครมีก็นำมาสรงน้ำสำหรับสงกรานต์ปีนี้